สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Board Game Wanderer นะครับ วันนี้แน่นอนว่าผมใส่ชุดมาเต็มขนาดนี้ นักธุรกิจเราต้องมาเล่นเกมที่เข้ากับธีมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนเล่นเกมนี้ครับผม Red Dead Redemption ไม่ใช่
ธุรกิจเลยวะ
Western Legends นะครับเดี๋ยวจะให้ P'Kung มาช่วยสอนนะ
ปาปาปาเพชร control
เริ่มแล้วพี่
โอเคครับ
เอาเลย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเกม Western Legends คาร์บอยน้อยใจ ใช่วะแทมแทมแทมโอเค กู
คาวบอยกวนป่วนอลเวงอะไรเงี้ย
สักอย่าง คุณพิวัฒน์คุณนายกก่อน ก็เริ่มต้นมาเราจะได้ไอ้นี่การ์ดตัว character นะครับ ถามว่าเกมนี้เราทำเป็นอะไร เราก็จะเป็นคนเลี้ยงวัวครับ ตามชื่อเลยคนคาร์บอยนี่มันใช่เหรอวะ
แต่มันมีเลี้ยงวัวจริงใช่ไหม
ไม่ใช่ มันมีส่งวัวมีส่งวัว เราเป็นคาร์บอยคาร์บอยนี้เทียบไปก็เหมือนกับว่า จริงก็ไม่รู้ว่ะช่างมันเถอะเอาแบบว่าเราในยุคธีมมันเป็นอย่างนั้นธีมคาร์บอย เราก็จะมีการ์ด character นะ คือเราจะได้จั่วมา2ใบ แจก player ทุกคนแล้วก็เลือก1ใบ เอาตัวไหนที่ชอบชอบตัวไหนเอาตัวนั้นนะครับ แล้วก็เอาวางตรงนี้เปิดปุ๊บ แต่ก่อนจะวางเราอ่านข้างหลังก่อนว่าเกิดที่ไหนได้รางวัลอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันจะบอกว่าจุดเกิดที่จุดนั้นจุดนี้ได้ตังค์เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้ปืนอะไรบ้างได้ม้าไหมได้อะไรไหมซึ่งแต่ละตัวก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกัน เพื่อที่ว่าเราจะได้บอกว่า immersive เป็นตัวตัวนั้นในเกมนี้ เกมนี้จะเป็นแนว thematic ยูโรประมาณหนึ่งมันก็หนึ่งก็ยูโรประมาณหนึ่งแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นธีมมาให้เราได้อินกับโลกคาร์บอยหรือบางคนก็จะบอกว่าเกมนี้เป็นแนว sandbox ก็คือเหมือนกับว่าเป็น open world ให้เราอะไปทำภารกิจต่างๆ ที่ไม่เป็นเส้นตรงอยากทำอะไรก็ทำชอบอะไรก็ทำประมาณนั้นนะครับ
ตัวละครที่เป็น
ของผมเหรอ แบส เบสหรือบาสวะเบส เบสริฟส์ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือใคร
เป็นญาติกับเคียนู
น่าจะใช่ น่าจะใช่ มันใช่วะ ประวัติของเขาเนี่ย ขอไม่อ่านแล้วกันช่างมันเถอะเอาเป็นว่าไอ้คนเนี้ยมันเกิดมาแบบว่าพร้อมกับปืนแค่นั้นแหละประมาณนั้น
แล้วโลก็เป็นประมาณไหนอะเป็นแบบนักธุรกิจเป็น
อ๋อ นี่ไงผมเกิดมาพร้อม Marshal Point เกมนี้มันจะมี Marshal Track กับ Wanted Track ซึ่งจะขึ้นต่อเมื่อเราทำความดีหรือทำแบบความชั่วอะไรอย่างนี้นะครับ ผม Marshal ผมนาละคือคนดี ผมก็ขึ้นเลย Marshal ผมสีแดง นะครับ นี่แต่ว่าเขาบอกว่าขึ้น Marshal โดยที่ไม่ gain reward นะไอ้ track พวกนี้มันจะมี reward ติดมาด้วย ซึ่งมีทั้งหมด 9 ระดับนะครับ 1 2 3 4 7 8 9 สูงสุดของเขานี่เองประมาณนี้นี่คือ Marshal ส่วนนี้ก็เป็น Wanted ได้เองนะครับ ก็ผมจะได้มา 10 เหรียญนะครับ แล้วก็ได้ poker card 1ใบ poker card เป็นยังไงสำคัญยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับผมนี่ก็คือจบละแล้วผมก็เกิดที่ Dark Rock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  Sheriff Dark Rock Sheriff ก็คือตัวนี้อยู่กับนายอำเภอเลยโอ้โหดูทรงละ คอร์รัปชันแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ผิดเป็นคนดีแน่นอน อยู่กับข้างนายอำเภอเลยนะครับ โอเคได้มาหนึ่งใบการ์ดโอเคไอ้การ์ดโป๊กเกอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบว่า เป็น hand management เนาะเกมนี้เราจะมี พอเริ่มต้น turn มาเนี่ยเขาจะให้เราทำตามนี้ครับอันดับแรกเลย เราจะดูก่อนว่า บอร์ดของเราเนี่ยหรือ player เราเนี่ยมี starting effect ไหมเราก็จะ resolve ไปว่าคุณมีท่านู่นท่านี่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ยเขาก็จะเริ่มให้มีรับ income แล้วทุกรอบจะมี income choice แรก ถ้าแปลไม่ผิด เอาตังค์20 บาท 20 เหรียญ
อือฮึ
หรือเอาการ์ดโป๊กเกอร์2ใบ
อือฮึ
การ์ดโป๊กเกอร์มันน้อยต้องเอา2ใบ
อือฮึ
หรือเอา10เหรียญและโป๊กเกอร์1ใบเป็นต้น ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องรีบเอาตังค์มาก ผมขอโป๊กเกอร์2ใบเพราะอยากทำ action เยอะๆก็จะนี้เพราะว่าเวลาทำ action ส่วนใหญ่จะมีที่ตัวโป๊กเกอร์จะเป็นตัวที่ต้องใช้นะครับ เป็นยังไงบ้าง เช่นโป๊กเกอร์เนี่ยมันก็จะมีบอกว่า โอเคโอ้โหไม่มีไม่มีเลยขอดูนิดนึงมีไหมไม่มี อยากให้ดูการ์ดโป๊กเกอร์
อยู่ทั้งกองเลย
ให้ดูการ์ดโป๊กเกอร์ โอเค เกมนี้ action นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีตามนี้ อันดับแรกเลยเราจะเดิน อันดับแรกคือ move หนึ่ง turn เนี่ยเราจะทำได้3 action หลังจากเรา income เลยเสร็จแล้ว นะครับเราจะได้3 action นะครับ Action แรกคือเราเดินเดินคือ up to two ก็คือไปได้2ช่องสูงสุด1ก็ได้นับเป็น1 action ทำอย่างเงี้ย3รอบก็ได้แล้วแต่เลย3 action หรือทำ action ต่ออื่นๆเช่นplay action card นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว boost action
เล่น action เพื่อได้อีกสอง action
เล่น action เพื่อได้อีก2เล่น1ได้อีก2ครับก็คือบวก action นี่เองนะครับ หรืออย่างเช่น โอเค อันนี้นี่ไงมีม้าเล่น action อันนี้ขอ move แทนที่จะเช่น move basic move เนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้เป็น action move ไปเลย ในเมืองไหนก็ได้ข้ามเมืองขี่ม้าข้ามเมืองไปนะครับ มันชื่อว่าอะไรวะ saddle up เป็นแบบขี่ม้าไม่รู้คำแปลเหมือนกันนะ
Saddle up ไงแบบว่า
saddle up saddle up ใช่ไหม ทีนี้ก็จะมีการ์ดอีกประเภท reaction อันนี้ไม่นับเป็น action มันจะมีเงื่อนไขว่าถ้าใครทำอะไรเราทำอะไรเรากับเราสักอย่างเนี่ยเราใช้ตรงนี้ reaction ได้เป็นต้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไปนี้ หลังจากเดินเสร็จปุ๊บขอเพิ่ม reaction หนึ่งอันนะครับ ก็เล่นไป
ก็เป็นเหมือนแบบ immediate action หรือว่าบางทีไม่ต้องอยู่ใน turn เราก็เล่นได้
ประมาณนั้นอันนี้ก็ขอเดินเพิ่ม2ตา2 move สบายๆ2 space ไอ้ยะ2 spaces นะครับนี่คือ action เดินแล้วก็การเล่นการ์ดเนาะเรียกว่า use action card มันจะมีเขียนใน player aid นะไล่ได้ดูได้ ต่อมา จะเป็นการ fight นะครับ เกมนี้เราเป็นคาวบอยยุคนั้นเราจะเป็นเมืองป้านป่าเมืองเถื่อน เราก็จะมีการ fight กันได้ โดยนะครับก็คือถ้าอยู่ติดกับอะไรสักอย่างที่เป็น ไม่ว่าจะเป็น bandit โจรนะที่อยู่แบบตามซ่องสุมซุ้มโจรต่างๆนะครับ เกมนี้มันจะมีซุ้มโจรอยู่นะเป็นรูปหน้าโจรนะครับ bandit ก็จะเกิดมาเรื่อยๆนะเป็นอารมณ์เหมือนเราไปสำรวจเจอซุ้มโจรอ่ะเราก็สามารถ fight กับเขาได้หรือเราจะ fight กับ player ด้วยกันเองก็ได้นะครับ เบ็ดคิดหน้าเพื่อนเราเราก็แบบเฮ้ย ใส่กันหน่อยเปล่าอะไรอย่างงี้นะได้นะจัดไปครับผมก็ ตอนที่ fight กันนั้นจะมีเป็น list ตามนี้ก็คือว่ามีไปจับกันขอดวลกัน แล้วก็มีขอแบบปล้นนี่เองนะครับ ทีนี้เราก็จ่ายหนึ่ง action เพื่อทำอะไรอันดับแรกเรา arrest เนี่ยถ้าเรา arrest ได้เนี่ย เราจะได้ marshal point นะ แต่ว่าเราต้อง fight กันก่อนนะครับ เอางี้ก่อน arrest เนี่ยจะได้1 marshal point ถ้า success นะครับ แล้วก็ถ้า duel เนี่ยจะได้2 legendary point ทีนี้ legendary point เนี่ยก็คือคะแนนเรานี่เองนะครับ ตรงนี้เนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่า
อ๋อมันเป็นรางวัลของตรงนี้ด้วยใช่ไหม LP อ่า
ครับใช่ใช่ถ้าเป็น rob เนี่ยจะขึ้น wanted point นะครับ ประมาณนี้นะครับ
อืม
แล้วแต่สาย นะ
GTA
ประมาณนั้น ทีนี้step การ fight ก็มีตามนี้ก็คือเราจะ declare ก่อนก็คือ ว่าเราจะว่าทำไอ้ว่าจะทำแบบ fight ประเภทไหน จะปล้นจะจี้หรือจะไปจับเขา หรือจะไปขอดวลแบบ เพื่อเอาแต้มดวลเพื่อความเท่เพื่อเป็น legend
อ๋อแบบ High Noon
เออแบบว่าเราจะเป็น legend ไงเราจะแบบ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เพื่อเอาแต้มโน้นๆเลยกูไม่เกี่ยวกับอะไรสักอย่างกูจะอยากเท่อะอยากเอาแต้มแบบเป็น legend
โอเค
ดวลเนี่ยมึงถึงจะได้2แต้มซึ่งก็เยอะอยู่นะ
อ่าฮะ
ประมาณนั้นนะครับ ก็ทีนี้ก็เราก็จะเลือกการ์ดมาหนึ่งใบที่เป็นโป๊กเกอร์ในมือเรา
อือฮึ
แล้วก็เปิดมาใครสูงกว่าก็ชนะ
อ๋อนับแต้ม
นับแต้มที่เป็นโป๊กเกอร์การ์ดใช่
แต้มกับดอกด้วยไหมหรือว่า
มันจะมีลำดับของมันอยู่ มีไหนวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้ปะ
ตาม มีไหนเห็นไหม
เนี่ย example อะไรเงี้ย Royal Flush มีอะไรเงี้ย
อันนั้น poker hand ก็ เราจะดูมันจะมีใน rulebook จริงๆอ่ะคือเรื่องของเรื่องคือไม่ใช่อะไร มีคนสอนมาเล่นไพ่ไม่เป็นเว้ย
อ๋อ
นี่ครับ ตามเลขเลยก็คือ
ใช่ก็ถูกแล้วก็คือ high card
ace สูงสุด ตามนั้น high card
แต่มันมีเลขเดียวกันด้วยใช่ไหมให้มันถ้ามีเลขเดียวกันก็ต้องเทียบดอกใช่ไหมเทียบสูตรป่ะแล้วก็จะเขียนอยู่
มี ลืม <laughs> มีเท่าไหร่วะ
สมมติแบบ ใช้ king เหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องดูว่า king ดอกใครสูงกว่าอย่างงี้ป่ะ
เดี๋ยวไปจะ
อืมใช่ก็นับตามนั้นเลย
ตามนั้นเลย ก็คือใช้หลักการเดียวกันนะครับ
โอเคนั่นคือการสู้
JQKA โอเคครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็จะมี reward เนาะ reward จะบอกแหละว่าได้อะไรนะครับ คือเรา fight ก่อนเราก็ดูว่า reward ทำอะไร
ตรงนี้นะโอเค
นะครับ ซึ่งไอตอนที่เรารีวิวอะมันใบมันจะมี reaction เราแบบเติมได้ เช่นแบบว่าบวก2บวก1อะไรเงี้ยอยู่ในการ์ดของเราไว้แหละ เสียหนึ่งการ์ด ก็ลองดูไปไล่ดูในมันจะเขียนในการ์ดอะต้องลองอ่านดู ซึ่งไม่ได้เยอะไม่ได้ยากไม่ได้ยากการ์ดซ้ำๆการ์ดซ้ำๆแล้วก็ ทีนี้ถ้าไฟอันนี้ก็คือก็หมดละนะครับ ลืมบอกนิดนึงตอนที่เราตอน start turn อ่ะเราจะต้องเลือกด้วยว่าเราจะใส่อาวุธอะไรไหมก่อนที่เราจะเริ่ม turn
อืม
เพราะมันจะมีเขาเรียกว่า item เป็นสล็อตอยู่1 2 3ก่อนเริ่ม turn อ่ะเราสามารถสลับได้ จะขี่ม้าหรือจะเติมปืนอะไรเปลี่ยนปืนสลับปืนได้ เกมนี้มันมี item ให้เลือกซื้อ อันนี้
อันนี้คือ shop
เป็น shop เป็น shop
แล้วเราต้องไปที่ไหนเป็นพิเศษไหม
ซึ่งจะมี location บอก
อ่า
ทีนี้โอเค ทีนี้มาละเราจะมาดูเรื่อง location card เอ้ยพูดผิด location action
ครับ
โอเคโทนไหนคือเรามี action move action ที่เป็นการ์ดแล้วก็มี fight action อันต่ออันที่ใช้บ่อยๆก็คือ take location ซึ่งจะมี list location action อยู่ตามนี่เลยปั๊บปั๊บแต่ละที่ไม่เหมือนกัน
อือฮึ
โอเคเลยเอาที่ง่ายๆก่อนเลย
บอท
ไหนวะ
อันแรกสุดเลย
saloon
สัตว์
ไปเล่นโป๊กเกอร์เหรอ
saloon โป๊กเกอร์ใช่ใช่ saloon ก็ได้ saloon ก็คือ เราจะต้อง bet ไป10 บาทเข้ากองกลาง แล้วก็ draw ได้ draw ฟรีหนึ่ง poker card นะครับ แล้วก็จะมีคนหนึ่งอ่ะรับหน้าที่เป็น dealer ถ้าไม่มีคนเล่นด้วย แต่ถ้ามีคนเล่นด้วยน่ะก็คือใครก็ได้เปิดมา เปิดกองกลางมาสามใบสี่ใบ สมมติว่า เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ว่าอย่างสมมติว่าถ้าผมไปที่ saloon ใช่ไหม saloon หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ผมก็ตัวผมสีแดงไงวะ
ว้าวไป
ผมไป ผมขอเล่นโป๊กเกอร์ดีกว่า ก็จะมีคนหนึ่งรับเป็นเจ้านะครับ เจ้าจะเปิดมา
สามใบ
สามหรือสี่วะจำไม่ได้ละ สามใบใช่ไหมชิบหายแล้วบอกผิด
โป๊กเกอร์สามใบ
ใช่ สามใบ อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าไพ่กองกลาง
อือฮึ
นะครับ เสร็จปุ๊บเราจะมีในมือเราอะตอนคนที่ bet ไปอะถ้าอยู่ในมือเดียวกันเราจะขอแจมด้วยได้
อืม
เราก็จ่าย10 บาท แล้วก็หยิบจั่วเพิ่มมาอีกหนึ่งใบ แล้วมารวมกับในมือของเรา นะครับ สมมติว่าผมเล่นเนี่ยยังไงผมก็ต้องจ่ายส่วน10 บาท
อือฮึ
ปั๊บจ่ายไปเสร็จปุ๊บไม่มีอะไรไม่มีอะไรจ่ายเฉย
ค่าตกค่า ante
แล้วเราก็จะได้จั่วหนึ่งใบ เสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูว่าเฮ้ย ไอตัวกลางเนี่ยมันมีกองกลางมันมีหน้าตาเท่าไหร่ เราต้องหาคู่ที่ดีที่สุด เปิดมากับคนอื่นอีกคนกับอีกคนหนึ่งหรือใครก็ได้นะครับ
อือฮึ
ถ้า dealer ก็ได้ dealer จับจั่วมา แล้วก็ประกบเข้าไป ดูว่าใครสูงกว่ากันนะครับ
อือฮึ
อย่างนี้นะครับ
ก็คือ pair two pair อะไรพวกนี้ปกติเลย
อะไรก็ว่าไปตามนั้นตามอีข้างหลังน่ะ
ตามโป๊กเกอร์
royal flush สั้นเฟิร์ดอะไรก็ตามนั้น
ใช่ก็มันก็คือโป๊กเกอร์ใช่ไหมโฟร์ไททุกอย่าง
ใช่ใช่ ตามนี้แค่นี้เลย แล้วก็ดูว่าใครสูงกว่ากันเป็นต้น
อย่างนี้ก็คือ
ใครสูงกว่าครับ
อันนี้มี pair
ครับ
อันนี้มี pair pair ace แล้วก็อันนี้โบ
โบเลย
อันนี้ high card ace high card ace ปัจจัยนั้นอ่ะ pair pair แปด
ครับ แต่ว่าคนนี้อันนี้ฝั่งนี้ชนะใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ผมเจ๊งผมก็ไม่ได้อะไร
อืม
แต่ว่าดิวถ้าเป็น
อืม
dealer ก็คือไม่มีอะไรก็เงินเข้าแบงก์แต่ถ้าเกิด
ช่วยเล่นเฉย
ใช่แต่ถ้าเกิด เป็นบอร์ดแต่ถ้ามีเพื่อนเราแจมด้วยอ่ะก็คนนั้นก็ได้ไป
ๆอ๋อ
ได้อะไรได้ไป50ได้ไป50เหรียญนะครับ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมหน้า saloon
ใช่ 50 50 5เหรียญ and all and taste ก็คือ
ได้ตรงทั้งหมดด้วย
ใช่ที่แบบที่แทงมาด้วย ประมาณนั้น
แล้วก็ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเป็นเจ้าของ turn เองเราได้1 LP ด้วย
ทุกคนที่ชนะได้1 LP เงื่อนไขการ win
มันบอกว่า
ไม่ใช่ทุกคนคน เดียว
if it is your turn ใช่ไหม ก็คือเราเป็นคนสตาร์ทเพื่อจะเล่นอันนี้คนแจมไม่ได้
เอาจริงด้วยจริงด้วย บนสตาร์ทเพิ่งเห็น เกือบไปละเกือบไปละสวยแล้วกู ครับผมประมาณนั้นเลยขอไป
ส่วนถ้าแพ้ก็คือเสีย poker card หนึ่งใบ
ใช่เสีย poker card ก็เสียตังค์ด้วยครับค่าแทงครับ
โอเค
เพราะถ้าแพ้ได้โป๊กได้จั่วการ์ดเพิ่มขึ้นมือ
อ๋อ draw โทษทีได้
เป็นรางวัลปลอบใจรางวัลปลอบใจ
draw โอเค อันนี้คือ saloon
Saloon เรียบร้อย อันต่อมา ranch มีสองที่ ranch เขียวกับ ranch ม่วง ง่ายๆ ranch น้ำเงิน มาถึงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปส่งวัวให้นะจ๊ะก็คือ take หนึ่งอันยังไม่ต้องทำอะไร take หนึ่งอัน เอามาไว้กับตัวเรา ไว้ในบอร์ดเรา
ส่งวัวขึ้นรถไฟเปล่า
ไปส่งวัวที่ trail ที่ trail เกมไม่ใช่ trail ใช่
อ้าว ใช่เลย
โอเค ทีนี้ความพีคมันคือว่าปกติมันจะมี rail station ให้เราไปส่งวัวเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะรีวิวการ์ดตัวนี้ได้ reward ข้างล่างที่สุ่มมานะครับ
อืม
มันอยู่ใน action ของ rail นะ wrangle
อือฮึ
discard ไปได้ของแล้วก็ได้ marshal ขึ้น แต่ในส่วนของ ranch เนี่ย ถ้าเราเอาวัวเราเนี่ย ไปส่งอีกค่ายหนึ่งเกิดอะไรขึ้น ก็คือเอาไปขายเอาเป็นแบบ ขายวัวเถื่อนนี่เอง ส่งของวัวเถื่อนก็เราก็จะเรียกว่า rustle ก็คือจะ discard ตัวนี้เสร็จปุ๊บได้รางวัลเหมือนกัน แต่ว่าได้ gain most wanted แทน
อ๋อ
ประมาณนั้น ไม่ส่งรถไฟส่งอีกเจ้า ไปส่งอีกเจ้า ซึ่งเราก็จะต่อไปสับมาได้ ผมไปส่งมาได้ ประมาณนั้นครับ
โอเค
ตามนั้นแหละ นี่แหละ นี่คือ
แล้ว rail station ก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นะ มันก็คือเอาไว้ส่งวัว
ใช่แล้ว relation ใช่ที่มีที่เดียวตรงนี้
ทำได้อย่างเดียว อันนี้เป้าหมายคือเอาไว้ส่งวัวแค่นั้น
อย่างเดียว ส่งวัวอย่างถูกกฎหมาย
โอเค
ตามนั้น ต่อมารูปถังเบียร์ก็คือ General Store ก็คือเราก็มาซื้อเลยตามที่เงินเรามีเท่าไหร่ก็ได้
อ่าก็คือร้านนี้เลย
ตามนั้น
General Store
ใช่แล้ว shop shop มีอะไรบ้าง
มันก็ ซึ่งทุกเกมเนี่ยมันก็จะเริ่มอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลยมีแค่นี้เลยนะครับ ทีนี้นอกจาก purchase แล้วจะมีอัปเกรดด้วยก็คือถ้าเราจ่ายครั้งแรกเราจ่ายเท่านี้ ถ้าเราจ่ายครั้งหนึ่งหรือในของที่เรามีแล้วหรือจ่ายที่ร้านเนี่ยเราก็จะเป็นอัปเกรดอย่างนี้จะพลิกด้าน
จ่ายเท่าเดิมอีกรอบหนึ่งเหรอ
จ่ายอีกรอบหนึ่งซึ่งอัปเกรดก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้แต้มกลับไปด้วยLP ตัวนี้ตอนจบเกมนะจะไม่ขึ้นทันที
ทุกอย่างเลยปะ อ๋อไม่ใช่ทุกอย่าง
เฉพาะส่วนใหญ่เป็นเฉพาะปืนกับม้า
อ๋อ
ความสามารถส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกันหมด
มาเนี่ยมัสแตงเปลี่ยนเป็นเฟอร์รารี่ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ปอร์โช
ไม่ใช่ผิดด้าน <laughs> เลโบกินี่เลยไหมโอเค
โอเค
ประมาณนั้นนะครับ ก็ ความสามารถเหมือนกันแต่ชื่อทีอาจจะไม่เหมือนกันเพื่อธีมเป็นต้น
อืมโอเค
ประมาณนั้น
เท่ว่ะเท่ว่ะ
อย่างเช่นลองดูปืน นี่ไรเฟิล
ไรเฟิลใช่ไหม
พอหันไปข้างหลังชื่ออะไร
ที่ด้านปุ๊บโอเบสตี้เบสซี่เบสซี่
อะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างนี้ พอหันไปปุ๊บ
ไรเฟิลเป็น target แล้วก็มี
แค่ชื่อ
แล้วทุกอันเหมือนกันหมดเลยปะ
เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อโอเคความสามารถเหมือนกันหมด
ตามนั้น
โอเคโอเค มันต้องตั้งชื่อปืนไงอารมณ์แบบมันตั้งชื่อรถอะไรเงี้ย
มีต้องมีชื่อมัน โอเค ต่อไปมาสายนี่คาบาเร่คาบาเร่ไม่มีอะไรเลย เราแบบมีเงินเยอะพอ เราจะเป็นตำนานใช่ไหมเกมนี้ นอกจากตำนานโจรตำนานแบบว่าผู้ตรวจการแล้ว ยังมีตำนานโอตะด้วย สายเปย์เรามาดูคาบาเล่แล้วก็จ่ายตังคาบาเล่ไป
อ่า
เรียกว่าสาย entertainment แบบว่า
เราก็ได้ legend point ไปเลย
ได้ legend point จากการเสพ
สายเปย์สายเปย์
สื่อบันเทิง นามนั่นแหละ <laughs> เชื่ออะไรวะเนี่ยครับตามนั้นเลย โอเค ต่อไปก็
ธนาคาร
ธนาคารอยู่ไหนเออนี่ครับธนาคารสมัยนั้นไม่มีอะไรเลยธนาคารไม่ทำอะไรครับ ฝากเงินธนาคารแค่นั้นเลยฝากเงินแต่ไม่มี action ฝากเงินวะ เอ้ย มีฝากเงินแต่เป็นฝากทอง ถ้าเรามีทองมากพอเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าเอาทองยังไง เอาทองมาฝากเนี่ยก็คือหนึ่งอันก็1 LP เลยจากนั้นคือเราเป็นยุคขุดทองใช่ไหมแล้วก็ขุดทองมาขายอะไรเงี้ย แต่ มันมีอีกอันหนึ่งที่เราทำก็คือ heist ก็คืออะไร ปล้นธนาคารนี่เอง
โอนจน
ปล้นโจร ปล้นโจรก็จะมีสู้กับการ์ด
อ่าฮะ
เราก็จะให้เพื่อนเราที่อยู่ทางขวามือจั่วการ์ดขึ้นมา fight การ์ด
อ่าโอเคไฟการคือตรงนั้น
แล้ว ใช่จั่วมาสองถ้าไม่ผิดถ้าจั่วมาสามถ้าเป็น fight ของไอ้นี่ ของตัว
ธนาคาร
ธนาคารเนี่ย แล้วก็ มันจะมีให้เลือกใช่ไหมเพื่อนเราก็จะเป็นคนดี เห็นว่าเรากำลังแบบว่าอยาก เอ้า อยากเพื่อนเราอยากท้าทาย เพื่อนเราก็เลยบอกว่าเอา เลขที่น้อยที่สุดให้ คว่ำไว้แล้วก็เปิดพร้อมกันนี่เอง
อ่า
ก็จะเปิดรีวิวการ์ดโป๊กเกอร์เหมือนกัน
โอเค
เออประมาณนั้นนี่คือการ fight นะครับซึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะ บอกว่าคุณจะโดน โดน nerf โดนอะไรอย่างเงี้ยก็จะโดนไปด้วยนะครับเราก็ต้องหาการ์ดมาสู้ ซึ่งเราจะรีวิวได้แค่ใบเดียวเหมือนกันคล้ายๆกับการ fight เพื่อนเราแหละ ประมาณนั้น ถ้าเราชนะนะเราเปิดการ์ดมาสู้กันน่ะใช้เรา player ใช้ poker card ส่วนของไอตัว bot เนี่ยการ์ดเนี่ยเราใช้
ใช้
fight card เองนะครับพอ resolve effect ไปนะครับ fight card ไอ้ fight card ก็จะมีความโกงอะไรประมาณนิดนึงเราก็ต้องพยายามแก้ นะครับก็นิดเดียวไม่เยอะหรอกแล้วแต่ดวงเกมนี้ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ก็ใช้ดวงช่วยนิดนึง
แต่ชนะได้ตังค์เยอะอยู่นะ80
ชนะได้80เหรียญเลยคือแบบโอ้โห แต่ว่า ถ้าแพ้ก็ได้ gain เอาไม่ใช่ผู้ผิดถ้าชนะเนี่ยได้ gain 3 wanted point ด้วย
ซึ่งดีหรือไม่ดี
โอเค ทีนี้เดี๋ยวอธิบาย wanted point อีกทีว่ายังไงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวให้จบนี้ก่อนก็คือถ้าเกิดเราแพ้เนี่ยก็ได้หนึ่งแทนที่จะให้เป็นสามนะครับ เอา
แต่ไม่โดนอะไรนี่ก็คือโดนแค่ wanted
เราจะเสีย turn ไงเสียแบบ
อ๋อแต่ที่จะไปทำอย่างอื่นดี
ใช่ ใช่เพราะว่า action เราแบบ แล้วเงื่อนไขคือการปล้นธนาคารอ่ะหนึ่ง turn ได้แค่ครั้งเดียว
ๆอ๋อโอเค
turn ได้ครั้งเดียว
อ๋อถ้างั้นก็ทำเป็น action สุดท้ายดิ
ใช่ใช่
แบบเดินก่อนทำนู่นก่อน
มันต้องเดินเข้าไปก่อนแล้วอะไรอย่างนี้แต่บางครั้งเนี่ย
อ๋อโอเค
พอมัน most ไอ้ขึ้น wanted point tag เยอะๆอะไรเงี้ย คนก็จะเห็นแล้วว่าไอ้นี่มันคนไม่ดีว่ะ คนที่marshal ก็จะมีสิทธิ์ที่จะแบบว่าสามารถจับได้
ฉันจะปราบแกเอง
arrest ได้ เงื่อนไขการ arrest คือคุณจะต้องมี most wanted point ด้วย
อ๋อโอเค
โอเค ประมาณนั้นนะครับ
อ่ะ
ประมาณนั้น
ทีนี้ Doctor Office
ไม่มีอะไรไป heal เอา boon
เพราะว่าแสดงว่ามันมีแผลได้ดิใช่ไหม
นี่ไงมันจะมีที่ boon ตัวนี้
อันนี้คือเวลาเราโดน
หนึ่ง boon เริ่มต้นมาไม่มีอะไรสี่เท่าไหร่วะห้าสี่
ถือการ์ดได้5ใบ
ห้าใช่ไหม
hand limit
ถ้าเกิดสูงสุดเนี่ยถ้าคูณไปสุดนี้ก็คือ7เลยก็คือได้แค่2 ใบ
ต้อง discard
เป็น hand limit แหละตอนจบ
การ์ดออก
turn จะเหลือได้แค่นั้น
อ๋อ โอเค
ง่ายๆตามนั้นเลย ซึ่งจ่าย10เพื่อลด boon
ใช่อันนี้ตัวละครผมให้ดูแวบๆก่อนผมเป็นหมอผมสามารถรักษาได้เอา
ครับ
wound ออกได้ ไม่โดน wound ไม่โดนลด hand limit โอเคทีนี้ขุดเหมือง
ขุดเหมืองเป็น mission ที่ยากที่สุดของเกมนี้ละคุณจะต้องไปที่เหมืองแล้วคุณจะต้องใช้พลังที่มีทั้งหมดของคุณเนี่ย
เพราะว่า
สวดมนต์
ในการ
<laughs> คุณไม่จะได้อะไร
ทอยเต๋า
ไอ้นี่คือเครื่องหมาย X ซึ่งทั้ง6หน้าเนี่ยมีอยู่อันเดียว
X น่าจะเป็นหมายถึง10เป็นเลขโรมันน่าได้10ชิ้น
คือไม่ได้เหี้ยอะไรเลย <laughs> ตามนั้นครับ ก็ตามนั้นครับท่านเอคือไม่ได้อะไรแต่ส่วนใหญ่อะก็คือนี้เป็นตังได้ 10อันนี้ก็คือได้ทองอย่างที่บอกทองไปแลกธนาคารเนาะอันหนึ่งก็1
ได้ตังค์
LP ไปเลยแบบว่าเป็น legend ในการขุดทอง
อือฮึ
เป็นสายขุดทองนะครับส่วนอันนี้ก็ไม่มีอะไร S แล้วก็ reroll ก็คือได้ตังค์10 บาท10 เหรียญแล้วก็ reroll มาอีกรอบหนึ่ง
ก็ดีไงปั๊มเงินใช่ไหม
ถ้าปั๊มถ้ามันได้ไปหลอดก็ได้เรื่อยๆก็ดีซึ่งจะมีอยู่แค่หนึ่งหน้าแต่ทองเยอะสุดนะครับ
อ่า โอเค
ถ้าคุณดวงดีมากคุณก็จะได้อย่างนี้
<laughs> น่ารักน่าลุ้น
นี่คือขุดทองจบละโอเคทีนี้เรามาดูเรื่องของความสามารถของสายกันก็คือสาย
โอเค
Most Wanted ทำอะไรบ้าง ง่ายๆเลยถ้าคุณมี Most Wanted เริ่มมาเนี่ยอยู่ในเลนนี้ใช่ไหม อยู่ในลายเนี้ยตอนจบ turn อ่ะคุณได้เลย1 LP จ้า
อ๋อก็อันเนี้ยเขาจะปั๊มปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นเรื่อยๆ
ใช่แล้วใช่ ถ้าเกิดคุณอยู่เลนเนี้ยก็เป็นเลย2อยู่นี้ก็เลย3ก็
เหมือนกัน
ทีนี้ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อย
อ๋ออันนั่นคือ each turn อันนี้คือ
ๆ
เกม end
ใช่ใช่ทีนี้พอเป็นคนดีใช่ไหมคนดีไม่ได้ LP ไม่ได้เป็นตำนานแต่ได้เงินค่าจ้าง
อ่า
เป็นเงินแบบบำนาญไปก็ว่ากันไปคือมันนานนิดนึงถ้าถึงนี่เสร็จปุ๊บถึงค่อยขึ้น
อันนี้คือได้ครั้งเดียวเมื่อขยับขึ้นมาใช่ไหมไอ้นี่ด้วย
ครั้งเดียวถึงใช่ อันนี้คืออันนี้จะมีนี่เป็นแบบว่าได้
รางวัลยิบย่อย
รางวัลได้ดอเดิมนู้นนั่นนี่อะไรแต่ว่าทุก turn ได้
โอเค
อันนี้ก็ถ้าเราถึงขั้นนี้จะได้3แต้มตอนจบถึงขั้นนี้2ขั้นนี้1เนาะตามลายของมันนะแค่นั้นเอง
ต้องอยู่แถวนั้นหรือว่าต้องไปสุด
เป็นเลนของมันถ้าจะไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยนะ
อ๋อโอเค ได้
ตามนั้นนะ แล้วก็ ประมาณนี้ซึ่งสูงสุดก็คือตรงนี้มันจะมีดอกจันอยู่ด้วยว่า เพิ่มขึ้นน่ะจะได้1 LP ถ้ามันขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อเวลาแบบมันตันแล้วขยับขึ้นปุ๊บก็เป็น1
ใช่
RP ขยับไปเลย
อันนี้ก็เงื่อนไขเดียวกัน นี่ไขเดียวกัน
ก็ได้1 RP ขยับไปโอเค
ใช่เรื่อยๆครับ ซึ่งอีบอสเนี่ยเหมือนจะดี อยู่เรียกว่าขึ้นทุก turn เลย ดอก3แต้ม แต่เมื่อไหร่ที่มีเราโดนจับ
ต้องมีข้อเสียบ้าง
เราบอกให้เราอยู่ตรงไหนก็ตามแม่งเรากลายเป็นคนดีเลยจ้า ถ้าเราโดน arrest นะเราจะกลายเป็นคนดีเราจะแบบไปอยู่ที่คุก
กลับตัวกลับใจ
เราจะอยู่แล้วโดนเขา marshal มาจับเราอย่างเงี้ยมันก็จะไปอยู่ที่คุก คุกตีเปล่าวะใช่แหละ
มาเชลก็คือเพื่อนเราใช่ไหม
แล้วเรา มาเจอ marshal ก็คือมีผู้ผิดใช่ marshal ก็คือเพื่อนเราแล้วทีนี้มันจะมี sheriff ด้วย เดี๋ยวอธิบาย sheriff ต่อ
อ๋อใช้เป็นบอทเหรอ
sheriff เป็น bot
อ๋อโอเค
ซึ่งมันจะมีอธิบายข้างหลังว่าถ้า sheriff เข้ามา มันจะ trigger สู้กับเรานะครับ
อ่า
เนาะ ยังไง the same space of wanted มันจะ trigger เลยแล้วก็จะทำการ fight นะครับ marshal เนี่ยถ้าไอตัว sheriff เนี่ย draw four fight card holy shit
คือไฟการ์ดมันจะโกงใช่ไหมมันจะแบบ
โอ้โห มันจะมีแถมนู่นแถมนี่มี option เยอะ
อ๋อ
ถ้าเกิดโด draw น้อยเนี่ยมันจะเสี่ยงน้อยไงแต่ถ้ามีเยอะคนเพื่อเราที่รักเราเดี๋ยวก็จะมีโอกาสให้เราเลือกดีๆให้เราเยอะ
อ่าฮะ
อะไรแบบนั้นใช่ ก็นี่คือ sheriff เนาะ guard จะเป็นสาม guard ก็สาม fight แล้วก็ dealer เป็นไม่ใช่ผู้ bandit ทีนี้มีอันนี้ด้วย bandit trigger เมื่อไหร่
นั่นคือโจรโพกผ้าเหลือง
ถ้าเราใช้ action move เข้าไปปุ๊บโจรปล้นโจรก็ได้โจรปล้นโจรก็ไปปล้นไปเป็นแบบว่าเป็น NPC
อ่าฮะ
trigger เลยอี bandit อะมันกากมันจั่วแค่สองการ์ดสอง fight card
อือฮึ
trigger เหมือนกันเลย fight กับ NPC ทั้งหลาย มี fight โจร bandit fight sheriff แล้วก็ fight guard สามสามตัว
โอเค
อันนี้แหละ
ก็น่าจะครอบคลุม หลายๆ action อันนี้คืออะไรครับ
คร่าวๆ ใช่ใช่ ทีนี้โอเค ทีนี้เกมนี้ทำให้แบบว่าเพื่อให้แบบอีเวนต์มันไม่แบบน่าเบื่อเกินไปไม่ซ้ำซากเนาะ ทำไหนก็ตามที่ถ้าเรา trigger ไอ้พวกเนี้ย เราจะเอาอันนี้มาวางนะครับ ถ้ามีคนแบบว่าเติมมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บถ้าเราเล่นสี่คนใช่ไหม หรือสามคนอ่ะ
เติมได้แค่สองช่อง
เราก็จะตัวนี้เราก็จะ remove เราก็จะ resolve เลยนะครับอีเวนต์ก็จะเกิดขึ้นนะครับก็จะบอกมีflavor text ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เหตุการณ์นี้โดนปล้นโดนอะไรเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะบอกว่า คนที่มีเงื่อนไขตามนี้ได้draw poker card ฟรีคนที่มีส่วนร่วมได้draw poker card แล้วก็เนี่ยก็ จะต้องสู้กับแก๊งก็คือ draw มาสาม fight card เนี่ยในตีมแบบว่า the Borough Gang ประมาณนั้น
ก็เป็น Story Deck มีความแบบ Encounter ถ้าเราถึง
ใช่
Objective อะไรมาถึงมัน Trigger ปุ๊บ ก็เปิดมาดู
ก็เปิดมาว่าเกิดอีเวนต์ใน
ซึ่งก็มี เยอะอยู่นะปึกหนึ่ง
Western Legends เสร็จปุ๊บก็มาเติมใหม่
มันก็จะ refill เรื่อยๆ
ใช่ตามนั้นแหละ ซึ่งเสร็จปุ๊บมันจะ spawn นี่ไงก็จะ spawn ตัว bot ไปที่จุดนั้นจุดนี้ ก็คือเติม bandit มาเกิดใหม่อะไรเงี้ย
ซึ่งส่วนใหญ่คือดีใช่ไหมแบบเราต้องอยากไปสู้อยากไปได้รางวัล
อยาก ทำใช่เป็นรางวัล แล้วก็นี่ไง player คนที่ trigger จะได้เลื่อนมาเลื่อน sheriff สามชาติสาม step
อ๋อ ซึ่งบางทีก็ไปจับเพื่อนหรือว่าหนีเรา
แล้วก็ไล่มันไปไกลๆเรา
โอเค
ถ้าเราอยู่สายไหน
เออเนี่ยใช้ได้
คร่าวๆคร่าวๆประมาณนี้
โอเค คิดว่าดูแค่นี้น่าจะเล่นกันเองเป็นแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ไปอ่านเอานะครับ
ใช่ใช่ ไปอ่านได้ไปอ่านได้
แล้วก็มีตรงนี้ที่จะเสริมคือข้ามน้ำเนี่ยเราข้ามไม่ได้ต้องมีเมาส์ก่อน
ครับผม มีเมาส์ก็คือ
ต้องขี่ม้าขี่ donkey
ใช่ใช่
ถึงจะข้ามได้ ส่วนไอ้ที่เป็นพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเป็นภูเขาแล้วขึ้นไม่ได้
ทำไม่ได้ใช่
โอเค แค่นี้
ได้
มีอะไรไหมน่าจะหมดแล้ว จบเกมยังไงนะ
มันจะมีตัวนี้ อันนี้คือ short game Middle มั้งแล้วก็อันนี้ average game แล้วก็อันนี้คือ long game
อือฮึ
มัน trigger เมื่อใครก็ตามมันไปถึง trigger ในราวนั้น
มาแตะปั๊บ
โอเค ก็คือ one more round one more round ก็คือ trigger จบ trigger เสร็จปุ๊บจบราวนั้นแล้วก็เล่นต่ออีกราวหนึ่งจบ
แล้วก็วัดกันที่ LP เลย
คะแนนสูงสุดใช่แล้วครับผม
โอเค ได้ฮะขอบคุณมาก
อันนี้แบบ basic นะแบบ basic game ครับ
ก็ที่เหลือก็ต้องไปอ่านเองอ่ะ มันเยอะอะมันมี encounter มีการอะไรเงี้ยเยอะอยู่
ครับ ครับที่ตรงไหนฝากแก้ด้วยขอบคุณครับ
โอเค ได้ โอเค ขอบคุณมากนะฮะ
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Board Game Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ขอขอบคุณมินบุ๊คบอร์ดเกม อยากซื้อบอร์ดเกมคุณภาพ ราคาดี ต้องที่มินบุ๊คบอร์ดเกม เข้าชมสินค้าทางช้อปปี้ได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย โอเอ เฟอร์นิเจอร์ มอร์แดนอะเฟอร์นิเจอร์ ร้านบอร์ดเกม บอร์ดเกมอะคาเดมี่ วงเวียนใหญ่ วิซาร์ส ออฟ เลิร์นนิ่ง บริการออกแบบบอร์ดเกมและสื่อการเรียนรู้คุณภาพ